คืนนี้เป็นคืนสรุปมหาสติปัฏฐานสูตรไม่ได้ากายานุปัสนามหาสติปัฏฐานความจริงเราศึกษากันมาแล้วห้าอย่างหนึ่งอนาปานสติกรรมฐานกำหนดรูลมให้ใจเขาออกสองอิทธิยาบท กำหนดกำหนดรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายสามสัมปัญญะกำหนดรู้การคู่ไปเหลียวหน้าเหลียวหลังรู้อาการกินในการเดินในการนอนจะทำอะไรก็รู้อยู่ทั้งหมดสี่ปริกูลพิจารณาการสาริสสองของร่างกายว่าเป็นของสุขรก ้าธาตุสี่พิจารณาว่าธาตุร่างกายประกอบไว้ในธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธา,าตุลมธาตุไฟเต็มไปด้วยความสกดร์สหกนวสีที่เรียกกันว่าป่าช้าเก้าที่ตั้พิจารณาสร้างศพคือคนตายแล้ววันหนึ่งสองวันสามวันสี่วันห้าวัน นี่เป็นอันว่าเราเรียนกันมาจริงๆหกขั้นด้วยกันการศึกษาหกขั้นนี้ถ้าจะว่ากันไปถึงนักปฏิบัติจริงๆที่ท่านเป็นอรหันต์กันแล้วนี่ท่านปตาจาราเทรีท่านศึกษาเท่าเราหราือเปล่า ท่านได้รับคำแนะนำจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระกินนิดูกระน้องหญิงเธอจะร้องไห้ไปทำไมถึงพ่อตายแม่ตายพี่ตายผัวตาย,ตายลูกตายอาการที่ต้องพัดพรากจากคนรักคนชอบใจแบบนี้ต้้าตาที่จะเจ้าหลังไหลามาเพราะอาศัยความตายเป็นเหตุ องค์สมเด็จพพระมรมโลกเชษฐทรงเปรียบเทียบว่าน้ำตาของเจ้ามันจะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่พระชาติหนึ่งอาจจะไหลลงมาไม่ถึงขันแต่การเกิดของคนกับหนึ่งมันเกิดหลายวาระแล้วการเกิดของเราจริงๆก็นับเป็นหลายหลเรียววัดแหม หลายหลายอาสองไขยกับกว่าจะเริ่มตนเป็นคนดีได้มันเป็นคนเลวมามากกว่าคนดีในการที่จะมีวาสนามบรมีเป็นสาวกภูมิได้อย่างท่านปตาจาราเทรีต่อเริ่มมาเป็นคนดีมาถึงหนึ่งอสองไขยกำไรแสงกับอสองไขยเนี่ยมันไขคงกลับนับไม่ได้ นับไปนับมานับปานับไป,น,บไปนับไม่ทนเรียกว่าหนึ่งอสงไข่สองอสงไขยอะไรก็ตามแล้วก็มีกําไรอีกแสงกลับก็เพียงแค่กลับเดียวก็เกิดกันแต่หลายหนเกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นสัตว์บ้างอา,าการพรัดพราจากของรักของชอบใจสัตว์มันก็มีชีวิตจิตใจเหมือนกันสัตว์ก็คือคน คนก็คือสัตว์คำว่าสัตว์ก็คือคนก็หมายความไอ้คนที่ทำความชั่วน่ะตายแล้วไปเกิดเป็นสัตติระชันบ้างไปเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างแล้วก็คลานมหาสัตติระาันบ้างนี่ก็คือสัตว์ก็คือคนนี่คําว่าคนก็คือสัตว์ก็หมายว่าคนก็มาจากสัตว์และคนก็เคยเป็นสัตติรจฉานมาก่อน นีสติใจฉันกับคนย่อมมีความปรารถนาเสมอกันต้องการอยู่ดีกินดีมีความสุขไม่ต้องการให้ใครมากุมเหงกำเนงร้ายเหมือนกันไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนเหมือนกันนี่เป็นอันว่าคนกับสัตว์มีความรู้สึกเท่ากันไอ้นี่ผมพูดเรื่องอะไรพูดมาเรื่อยไปละมั้ง เนี่ยพูดให้เข้าใจแต่ว่ามันคงจะไม่เข้าเรื่องเป็นอนุว่าพัฒนานะด้าการเกิดเป็นคนก็ดีการเกิดเป็นสัตว์ก็ดีแต่ว่าความรู้สึกในจิตจิตที่เข้าไปเสียงสิทธิ์อยูในกายมันเป็นจิตของคนที่เขาเรียกว่าสัตว์มีความปรารถนาน้อยกว่าคนเนี่ยความจริงมันไม่จริงสัตว์มีสภาพเหมือนกับคนถูกขัง ที่จำกัดเขียดให้อยู่คือจิตมันเป็นจิตของคนมีความปรารถนาเท่าคนแต่สภาพมันเป็นสัตว์เขาก็เลยจำกัดเขียดให้อยู่ด้วยอำนาจของอากุศสนก,กรรมที่ตนทำไว้นีการเกิดเป็นคนก็ดีการเกิดเป็นสัตว์ก็ดีการหลั่งไหลน้ำตาออกมาจากการพัดพลาดจาของรักของชอบใจ แต่ละคราวถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่บ่อยๆเข้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าน้ำตาของเธอถ้าจะเก็บไว้มันก็มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ฉะนั้นขอน้องหญิงจงระงับความโศกเสียเถิดนี่ท่านฟังธรรมะเพียงนิดเดียวเท่านี้ท่านก็ระงับความโศก ต่อไปบทเป็นนามพิสุนีฟังพระธรรมเทศนาเรื่องขันห้าเล็กน้อยแล้วก็ต่อมากลับมาถึงที่อยู่เอาน้ำร่างเท้าลาดไปน้ำไหลไปนิดหนึ่งลาดไปทีน้ำไหลเลยไปอนิดหนึ่งแล้วก็หยุดลาดไปทีน้ำไหลเลยไปนิดหนึ่งแล้วก็หยุด,ดท่นาเนเราคิดว่าชีวิตของคน อาจจะตายในปฐมวัยคนได้ไม่มัดในมัชชิมวัยคนได้ในปัชฉิมวัยคนได้คือตายระหว่างความเป็นเด็กหรือคนกลางคนหรือว่าคนแก่ก็ได้เหมือนกันมันก็ตายจะตายเวลาไหนก็ตามขึ้นชีวิารางกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเราเราไม่ควรจะยึดถือมันเพราะว่าผลยึดถือมันก็เกิดความทุกข์เปล่า เพียงเท่านี้ท่านก็เป็นพระอรหันต์แล้วทรงพระไตรปิดกถ้าเราจะมาเทียบกับการศึกษาของพวกเรานี่พวกเรานี่น่ากลัวความรู้ล้นดีไม่ดีต้อเหล็กพืชมาขึงพูงเกรงว่าพูงจะแตกเหมือนกับท่านท่านหนึ่งในเรื่อง,องราวของพระสูตรแต่ยังไม่พูดรือถึงท่าน นี่ความจริงถ้าเราศึกษากันมาจริงๆด้วยความตั้งใจฟังแล้วปฏิบัติอาศัยกำลังใจมัน่นคงมีกำลังบารมีสิบครบมีจรณะสิบห้าครบมีบาครบที่บาทสี่ครเพียงแค่ศึกษาอนนาปาอย่างเดียว วิริยาบทอย่างเดียวสัพจัญญะปฏิกูลท่าสีนวสีอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเราก็เป็นพระอรหันต์ได้เพราะว่าท่านสอนมาทางสมถาาะวิปัสนาตอนนี้ก็อยากจะให้ท่านตัวท่านเองท่านนั่งหลายถามใจของท่านว่าเวลาเนี่อารมณ์จิตของท่านตั้งอยู่ในจุดไหน ตั้งจุดในช่วงขงฌานโลกีหรือว่ากำลังก้าวเข้าสู่ความเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าท่านนั่งหลายกำลังเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษที่ใช้อะไรไม่ได้เลยไม่มีอะไรติดใจยอยู่เลยที่พระพุทธเจา้าตรัสสอนว่าไม่ร่างกายภายในก็ดีร่างกายภายนอกก็ดี มันก็มีความเสื่อมขึ้นแล้วก็มีก็มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปท่านอหลาลโยจงอย่าสนใจในร่างกายเมื่อเห็นก็สักตะวันเห็นเมื่ออาศัยอยู่ก็รู้รู้อยู่ว่าเราอาศัยอยู่จงไม่ยึดถือในร่างกายและไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดใน,ในโลกนี้อารมณ์นี้มันก้องอยู่ในจิตของท่านหรือเปล่า แล้วท่านก็พยายามละร่างกายละความเป็นมาและความยุ่งยากของชีวิตความจุกจิกของจิตของท่านนี่มันมีอยู่มันละหรือเปล่าหรือว่าอย่างยึดนั่นยึดนี่อันนี้ดีไม่พอหนอนดีไม่พอนี่ยไม่เหมาะสําหรับฉันอันนี้ไม่ดีอะไรพวกนี้เป็นตน้นยังมีอยู่ไหม ั้งมีอยู่ก็ชื่อว่าท่านยังเป็นปุถุชนคนที่ยังหนาแน่นไปด้วยกิเลสคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ผมนำมาสอนไม่ได้เกิดประโยชน์กับท่านเลยไม่มีเลยท่านเพราะก็เป็นโมฆะบุรุษคำว่าโมฆะบุรุษโมฆะสตรีก็เป็นผู้เปล่าเป็นผู้ไร้ประโยชน์ เกิดมาเสียชาติเกิดเกิดเป็นคนแล้วก็ต้องกลับไปลงอวเวจีใหม่เพราะว่าหูฟังธรรมะอยู่ทั้งวันวันละสี่ครั้งแต่ว่าทำจิตใจให้ใสสะอาดจากกินเลสไม่ได้สนิดหนึ่งดินแดนที่พึงต้องไปก็คืออวเวจีมหานรก ทำไมจึงไ่าอย่างนั้นก็เพราะว่าหูมันหนาเกินไปใจมันหนาเกินไปจนกระทั่งบุญเข้าซึมก็ไปไม่ได้มันไหลมม่ั้งวันละสี่ครั้งแต่ยังไม่สามารถจะระคายแม้แต่ผิวหนังให้เป็นปุถุชนคนดีไม่ได้ก็ไปเอเวจีตอนนี้สําหรับคนดีมีอยู่นี่ผมไม้ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านทั้งหมดไม่ดีหรอกนะ ว่าสมมติว่าท่านบรรจุมันลงจะมะลงไปไม่ได้ได้ความจริงมหาธิปฐานาสูตรนี่เราก็มีตำราดูสอนก็สอนกันมานี่เราก็มาเข้าต้นกันเป็นวาระที่สามพระตาจาราเทรีท่านฟังนิดเดียวท่านเปนรนอรหั์นี่เราวนกันมาวนกันไปเรื่องนี้พานในพูดกันทุกวันปีสามเล่าหกที่ห้าวันทั้งทีผู้เกินกว่านั้นอีก พูดกันมาเป็นปีๆจิตใจของท่านนนั้หลายจับไปได้บ้างหรือเปล่าเอาละเป็นเรื่องของท่านขึ้นชื่อว่าคนจะชั่วแล้วขึ้นชื่อว่าคนจะดีไม่มีใครสร้างให้ได้ต้องไปเรื่องของตัวเองตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน บุคคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้เมื่อเราฝึกฝนตนของตนเราดีแล้วใส่เราได้ย่อมจะได้ที่พึ่งอวบคนพึงได้โดยยากเป็นอันว่าจะดีหรือชั่วมันอยู่ที่ตัวของท่านแต่ถ้าว่าชั่วเกินไปสำนักนี้ก็ไม่ต้องการท่านเหมือนกัน แล้วมาเราก็มาสรุปว่านาปานุสติกรรมฐานพระพุทธเจ้าให้กำหนดรูดล้ลมให้ใจเข้าออกอันนี้มันทำพร้อมกันไปเลยที่เราศึกษาศึกษาก็มาทีละขัน้นละขั้นผมก็ว่าตามแบบแต่เวลาปฏิบัตจิจริงๆเนี่ยเขาทำพร้อมกันอนาปาโนสติกรรมฐานาการกำหนดรูดล้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออกนี่เป็นการระงับอารมณ์อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นี่สำหรับอิริยาบถขณะที่เราใช้ลมหายใจเขาออกอยู่นั่นเองเราจะเราจะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะเดินไปขา้างหน้าจะเดินไปขา้างหลังจะทำอะไรอยู่ในด้านอิริยาบทต่างๆเรารู้หมดว่าขณะนี้เราเดินขณะนี้เรานั่งขณะนี้เรานอนขณะนี้เราทำอะไรอยู่ในอิริยาบทที่การทำเรารู้ก็เป็นการทรงสติสัจัญา เอาอนาปาเป็นตัวคุมเมือ่อนาปามีทำให้จิตทรงตัวคือกำหนดรูลมให้ใจเขาออกทางนี้เพราะว่าลมให้ใจมันละเอียดเราก็จะต้องเอาใจเข้าไปค่อยจับใหม้มารู้มันอยู่ว่าเวลานี้ให้ใจเข้าเวลานี้ให้ใจออกแลว้วจะเพราะอนาปานุสติอย่างเดียวพระพุทธเจ้าก็สอนนี้ปรัสนาญานไว้ด้วย ทรงรับรองว่าอนาปานุสติอย่างเดียวถ้าทรงตัวก็ใช้ปัญญาเข้าถึงปนิพานได้ที่เด้งกล่าวว่าจงรู้ความเกิดขึ้นในกายภายนอกรู้ความเกิดขึ้นในกายภายในรู้ความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปทั้งกายกายภายในและกายภายนอก ในร่างกายนี้เราเห็นก็สัตว์วเห็นรู้ก็สัตว์วรู้อาศัยอยู่สักตว์าอาศัยเราไมา่ยึดถือร่างกายไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี่เป็นตัวปลดขันห้าถ้าปลดขันห้าได้ก็เป็นอหรหันต์แนนาปานุสติอย่างเดียวท่านก็สอนท่านก็สอนทุกอย่างเื่งกันว่าจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราพอใจได้เลยเวลาหันหทั้งหมด นี่มารวมในยยมอาการปฏิบัติกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเราก็ทำร้อมกับรู้กายเคลื่อนไปก็เรียบบทแล้วก็พร้อมกับการรับรู้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำเป็นสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสม,มอว่าทำอะไรเป็นแล้วทำอะไรผิดหรือทำอะไรถูกแล้วก็ใช้ปัญญาเป็นเคนรื่องรู้ปฏิกโดยสัญญา ือ่อการ32มสิบสองหร่างกายร่างกายทุกส่วนเต็มไปด้วยความสกปสขกเต็มไปด้วยความโศกโรคเป็นขอไม่น่ารักไม่น่าปรารถนาไม่น่าพึงใจเนื้อกรู้ว่าร่างกายของเราทั้งหมดประกอบไได้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุาดินธาตุลมธาตุไฟเป็นสภาวะสุขรกเนื้อกรู้ว่าร่างกายของเรานี้มีสภาพบรรดาศศิศพที่เราทิ้งไว้แล้วในประช้า ที่ตายมาแล้ววันหนึ่งหนึ่งวันสองวันสามวัน,ส,วนสี่วันห้าวันมีสีเขียวมีอาการเกร็งแล้วก็มีสีเขียวมีวมตัวเย็นชืดหน้าเข้าขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหลต่อไปร่างกายสุดโบมน้ำเหลืองไหลไปหมดเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแล้วต่อไปหนังก็หายไปเหลือแต่กระดูกกร็เส้นเอ็นและถึง เส้นเอ็นหายไปเหลือแต่โครงกระดูกเฉยๆต่อไปโครงกระดูกก็หมดไปในการปฏิบัติในมหาติในากายานุปัสนามหาสติบัฏฐานนี้เขาปฏิบัติกันแบบนี้ไม่ใช่ไปนั่งไล่เบียที่ะอย่างละอย่างละอย่างธรรานาปานุสติให้ได้ถึงฌานสี่เสี้ยก่อน แล้วก็โยนอนาปานุสติทิ้งไปมาจับอิริยาบถอิริยาบถพอจะรู้มั่งแล้วก็โยนทิ้งไปมาจับสมัมปชัญญะสมัมปชัญญะพอจะคล่องตัวแล้วก็โยนทิ้งไปมาจับปริกูลปริกูลพอคล่องตัวดีโยนทิ้งไปมาจับธาตุสีธาตุสีคล่องตัวดีโยนทิ้งไปมาจับทวสี ถ้าปฏิบัติอย่างนี้อีกอกี่โกรแสนชาติมันก็ไม่ได้อะไรเลยไม่มีทางได้ทางที่ได้จริงๆเขาปฏิบัติรวมื่อรวมกันคราวเดียวอนาปานุสติกรมฐานยืนตัวทรงขวายเป็นการระงับนิวนรห้าประการเรื่องนิวรน,นี่ในมหาปฏิปทานนนสูตรท่านไม่ได้พูด ไม่ต้องไปยุ่งกับมันในเมื่อท่านงหลายยังทรงอารมณ์อยู่ในอนาปานุสติกรรมฐานนิวรณ์ที่ไหนแล้วมันจะมากินใจหรือว่าท่านละมัตะวังอริยาบถของท่านท่านเดินไปข้าน้าถอยมาข้างหลังท่านกาลังจะนั่งท่านกาลังจะทําอะไรท่านรู้อยู่ในด้านอริยาบถ การเคลื่อนไหวทั้งหมดเราโยู้รู้อยู่มีสติสัมปชัญญะควบคุมมันเป็นตัวสตินี่เป็นตัวสมถภาวนาที่กล่าวมาในเมื่อจิตติมันทรงอยู่อย่างนี้นิวรมันจะกินใจได้ออยังไงสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอว่าการการะทำอย่างนี้ทั้งหมดมันมีอะไรบ้างมันเป็นการควรหรือไม่ควรดีหรือไม่ดี ถ้ามันไม่ดีทิ้งถ้าดีทำอย่าสร้างความจุกจิกใจอย่าเป็นคนมีภาระมากอย่าติดในโลกธระมำสัมปชัญญะรู้ตัวรู้ดีรู้ชั่วรู้กิจที่ควรไม่ควรนักปฏิกูลบับรู้สภาพของโลกทั้งหมดว่ามันเต็มไปด้วยความสุขสงบ ทั้งร่างกายเราร่างกายบุคคลอื่นราวัตถุธาตุทั้งหมดมันไม่มีอะไรสะอาดมันเต็มไปด้วยความสกปรกตามที่อธิบายมาแล้วแล้วธาตุร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสีธาตุน้าธาตุดินธาตุลมธาตุไฟกระจายออกไปเป็นอย่างๆพิจารณาว่ามันเป็นของสกปรกนวสีพิจารณาเห็นเป็นซาาศกเอาสิ นี่ท่านทำพร้อมกันไปนะไม่ใช่ไปทำทีละอย่างให้ใจมันทรงความเป็นเอกกตารมมีอารมณ์เป็นหนึ่งจิตจะเริ่มเป็นสุขนิวอนห้าประกายไม่ได้เข้ามายุ่งกับจิตจริญโประการไม่เกี่ยวข้อง มหาสติปัฏฐานาสูตรเป็นสายของสุขวิปสัสสโกโดยเฉพาะทำแบบง่ายๆรักษาอารมณ์ใจอย่างนี้ต้องบริการให้ทรงตัวอยู่ตลอดวันทำได้ไหมถ้าบอกว่าทำไม่ได้ผมก็ไม่ตำหนิว่าท่านชั่วพราะวันชั่วอยู่แล้วไม่ต้องตำหนิ คนที่ชั่วอยู่แล้วไม่มีใครคัาตำหนิว่าชั่วถ้าคนดีไปทำชั่วนี่นาตำหนิทำไมจริงตำหนิเพราะว่าของปกตินี่เราสามารถเห็นได้ด้วยตารู้ไ,ได้ด้วยดต่ำนาจปัญญาสามสามของเราไม่ต้องปัญญาดีมันก็รู้ตามความเป็นจริงได้แล้วว่าท่านนั้นหลายคิดหรืเปล่า นี่หอย่างนี้แต่และอย่างทําได้เก่งอย่างเดียวเป็นอราหานหมดตอนนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงมารวบรวม,รวมสรุปในตอนท้ายว่าท่านเพิ่งเห็นกายในกายคือร่างกายของเราเองมันมีสภาพเต็มไได้ความสปกปรกมีสภาพไม่มีการไม่ทรงตัว เหงนกายนอกกายคือกายของบุคคลอื่นมันเต็มไปด้วยความสุขรกมีกายไม่ทรงตัวมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปก่อนที่มันจะเสื่อมขณะที่มันเกิดมันก็เต็มไปด้วยความสุขรกในปฏิกรลบับพิพจรารณาที่อาการสามสิบสองตั้งแต่เบื้องบนตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงหน้าฝ่าเท้า เบื้องล่างตั้งเด่ฝาเท้าขึ้นไปถึงปลายผมทุกจุดนี้ไม่มีอะไรเป็นที่นิยมเพราะมันเป็นของสกปร,รกเคยคิดกันบ้างไหมรับฟังกันมากแบบฉบับมีอยู่ที่แนะนำไวน้นี่ถ้าว่าจะไม่ได้ไปซื้อคัตเศษที่สรานวราช ถ้าไม่เสียสตางเสบ้างมันเอาดีก็ไม่ได้หรอกเวลาสอนน่ะสอนฟรีคือไม่จำบางทีก็บอกว่าจำไม่ได้แต่ความจริงนี่ผมไม่ได้ถึกสามละเอียดแบบนี้นะที่ผมถึกสามมาจริงๆนี่ผมจะบอกให้ฟังอันดับแรกผมจับอน,นาปานุสติแล้วก็จับอิริยาบถ จากนั้นก็ที่ชอบที่สุดก็คือปฏิคูณธาตุสีนวสีตัดพังไปเลยเท่านี้พอแล้วก็ใช้เวลาไม่มากเวลาเราไม่ใช้ไม่มากให้มันทรงอารมณ์อยู่ลืมตายขึ้นมากว่าจะหลับตาให้มันทรงตัวอย่าไปรักอย่างอื่นอย่าไปยุ่งอย่างอื่นมากกว่าคุณธรรมที่เราจะพึงปฏิบัติ ไอ้อย่างอื่นกระจ,จุงก็จิงก็จุงก็จิงเห็นมาบกครองเห็นได้แต่จิตใจของเราที่มีช่องโหว่ไม่มีอะไรดีอยู่เลยมองมองไม่เห็นนี่มันก็เหลวมากเป็นอนวุวาถ้าหวาทนาหลายมีความสนใจจริงๆในกายานุปัสนามหาปติปัฏฐานาสนสุนีท่านก็เป็นอาหารหันต์แล้ว เพราะคนที่เขเป็นอรหันนี่เขาไม่ได้ศึกษากันหมดแบบนี้นี่เขามากันอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นส่วนใหญ่ที่สำคัญที่สุดก็ปฏิกระลบัพกะ็ะทาศีนวสีพระอระหันทั้งหมดถ้าไม่ผ่านข้อปฏิกระลบัพเป็นอรหันไม่ได้โดยมากท่านก็ฟัดกันแหลกตอนปฏิกระลบัพนี่นั่นเอง เมื่อจิตทรงตัวพิจารณาเห็นว่าเป็นของสกปรกก็ดูที่ว่ามันไม่เที่ยงมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปถ้าเราอย่ายังย,ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูท่านก็คงจะบอกว่าไอ้เจ้านี่โง่เหลือเกินนี่ฉันบอกเธอตรงๆแล้วนะว่ามันไม่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในทำกลางมีการสลายตัวเป็นอที่สุดเธอเมื่อเห็นแล้วจงสักแต่ว,ว่าทำเป็นเห็นอย่าไปสนใจว่าร่างกายของเราเป็นเราร่างกายของบุนคคลอื่นเป็นของบุนคคลอื่นสักแต่ว,ว่าเห็นหัวหลักหัวต่อเท่านั้นอย่าไปสนใจกับร่างกาย นี่ในขณะที่จิตอาศัยอยู่ในร่างกายนี้ก็คิดแต่เพียงว่าเพียงแค่ว่าพึ่งอาศัยอยู่เท่านั้นอย่าไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราจนเกินไปในเมื่อชีวิตร่างกายยังทรงอยู่ก็เอามันเป็นสะพานเป็นแพร่สำหรับข้ามฟากสำหรับจิตคิดปล่อยไว้เสมอว่าร่างกายที่เต็มไปได้วยความสกปรกสมมมอย่างนี้ มีสภาพใบทรงตัวมีการเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีการแปรปรวนไปในทากลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราไม่พึงปรารถนาต่อไปเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์สิ่งที่เราต้องการก็คือแดนอมตะที่ปราศจากขันห้าปราศจากโลภะความโลภปราศจากโทสะความโกรธปราศจากโมหะความหลง เราจะตัดเยื่อใยความเหตุร้ายสำคัญเสียสามเรืยการคือความโลภความโกรธความหลงให้สิ้นไปเพื่อจะไม่ต้องมามีร่างกายที่เต็มไปด้วยความสปกปรกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมประเภทนี้อีกเพราะว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าอารมณ์ใจของเราตัดได้อย่างนี้อารมณ์จิตก็เป็นสุขเพราะเป็นผาหาน อารบรนดาพระโยคาวาจรทุกท่านสำหรับวันนี้สรุปในมาหาสติปัฏฐาน,นสูตรในข้อที่เรียกว่ากายานุปัสนามาหาสติปัฏฐานคือว่าเอาสติเข้าไปที่มีกําลังใหญ่เข้าไปตั้งไว้ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นกายในกายเห็นกายนอกกายก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อจากนี้ไปขอท่านหลายจงทรงกายตามอธัธยาศัยของท่าน แกนั่งจะยืนจะเดินจะนอนก็ตามอัธยาศัยคุมกำลังใจไว้ในกายานุปสนนามหาปฏิบทติฐานทั้งหกประการเพื่อ,อนาปานุสติกรรมฐาน,ำนกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกำกำหนดรู้อิธิยาบทการเดินไปข้างหน้าการเดินมาข้างหลังมีสัมปชัญญะรู้ตัวว่าเรายกเท้าซ้ายหรือยกเท้าขวา เวลานี้ทำอะไรอยู่กินอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่พูดอยู่ปฏิกูลเห็นว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยความสปกปรกตั้งแต่ปลายผมลงมาถึงฝ่าเท้าข้อห้าธาตุสีเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมีอาการไม่ทรงตัวมีการสลายตัวไปและมีความสปกปรกในะว่าสีในที่สุดเราก็เป็นผีมันกบผีในป่าชา จงกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี